วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราต้องแสดงออกถึงความพร้อมที่จะปฏิบัติในเรื่องของการเผชิญ สาธารณภัยการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภัยธรรมชาติ การพัฒนา โดยไม่คำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ นะครับดังนั้น นะ ภัยธรรมชาติประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว นะครับมีการประสาน ในการเข้าพื้นที่
ตามระเบียบพัก ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้ครับ ชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาที่สาม ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้ ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้ หมดเท้าเอ้า กับผมนาวาตรีโยธีประสิน หัวหน้าชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง
เขาจะทำยังไงดูมือเขาน่ะ
ติดเครื่อง
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ ไฟไซเรน นะครับมีการเข้าห้องวอลลุ่มมีการซักซ้อมการปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพื่อเอาชนะ ภัย นะครับที่เกิดขึ้นและสามารถจำกัด ภัยนั้นให้อยู่ในวงที่จำกัด หรือถ้าเกิดมองอีกภาพหนึ่งถ้าเกิดไม่สามารถที่จะเอาชนะภัยนั้นได้ ก็ต้องพยายามรีบเร่ง ระยะห่างไม่ได้สองระยะห่าง ไปทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยรถอ่ะรถติดหมดไหมเนี่ย จะขอดูในเรื่องของ การขานตำแหน่งในเรื่องของ ระยะห่างไม่ได้สองระยะห่าง ไปทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยรถอ่ะรถติดหมดไหมเนี่ย
มันมาจากโรงงาน มาจากรับเลย ถ้ามันขาด มันมีตัวต่อสำหรับ